ได้สนุกมาก
ตอนนี้ก็เป็นที่พักนะครับ เป็นที่พักที่ ลูกสงฆ์เดินทางมา ตรงนี้เป็นทางผ่านที่จะมี คณะสงฆ์มีญาติโยมจะแวะเวียนมาเรื่อยๆ แล้วก็จะได้เป็นที่พัก สองข้างนี้ก็มีหลวงพ่อมีสองข้างก็ถือว่า เป็นที่
นอนนอน
นี่ก็เป็นที่เก็บของ เป็นห้องเครื่องขยายเสียงแล้วก็เป็นที่เก็บของได้ สบายจะได้ไม่ ดู เป็นระเบียบ สองข้างมีสองข้างหลวงพ่อข้างโน้นก็เหมือนกันครับ
สองข้างเหมือนกัน
เหมือนกันครับเหมือนกัน
ก็เท่าที่ได้เยี่ยมชมวัดอธรรม ในวันนี้ก็รู้สึกปลื้มใจ ที่วัดไทยเรามีความสามารถมีศักยภาพอันโดดเด่น จึงเป็นที่ยอมรับของสังคมของชาวไทย ดังที่กล่าวแล้วก็ขอ อนุโมทนากับท่านพระครู สิทธิธรรมนิเทศ ที่ให้ความรู้และก็ให้ ความคิดเห็นที่ดีงาม สิ่งใดสมควร ผมก็จะได้เอาไปดู ไปแนะนำ พระเจ้าประสงค์ตลอดจนพุทธศาสนิกชนในประเทศไทย สืบต่อไปต้องขอ โมทนา